ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่สยามครับก็มาตามหา โปรเจกต์ป้ายตุ๊กๆครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันครับ ไม่มีเลยเขาขับส่งลูกค้าอยู่อ๋อผมว่านะ หรือเราต้องรอเขามาอย่างเงี้ย Happy Birthday นะครับ Happy Birthday ครับ Happy Birthday ครับ หรือเรามาผิดแหล่งหรือเปล่าไม่ใช่วันของเราหรือเปล่าวันนี้ ไม่ใช่สำคัญเลยอ่ะ ถ้ามีก็โชคดีนะพี่ไม่มีต้องเดินกลับไปนะ หมดหวังอ่ะ หลังจากที่เดินมาสักพักแล้วนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่ ก็ไม่เจอตุ๊กๆที่เป็นรูปผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราจะไปที่ร้านน้ำกันครับเพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก นะครับ ที่เขาบอกอยู่ตรงฝั่งนู้นมั้งเราเดินผิดฝั่งแต่เราก็เดินมาจากตรงนู้นไม่ใช่หรอ งั้นเดี๋ยวเจอที่ร้านน้ำเลยกันครับครับก็เนื่องจากเราพลาดจากตุ๊กๆไปแล้วแต่ว่าร้านน้ำเนี่ยไม่พลาดแน่นอน ชัวร์หรือเปล่าจะไปดูกันครับที่แต่วันนี้มันวันจันทร์นะว่าจะหยุดหรือเปล่า ไม่หยุดหรอกตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีพร้อมพงษ์แล้วกำลังมาหาร้านน้ำครับ ถึงแล้วครับกับร้านน้ำ
생일 축하합니다. 생일 축하합니다.
แดงมะนาวโซดาครับผม
과일 같은 내 친구야, 봄나게 사세요. 축하해요. 축하해. 생일 축하해.
ขอบคุณมากครับที่จัดอีเวนต์นี้ให้กับแบงค์แล้วก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆก็อย่าลืมติดตามผมในโปรเจกต์ต่อๆไปหรืองานต่อๆไปก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับก็หลังจากที่ไปตามหา ป้ายหลังรถตุ๊กๆมาแล้วก็เรามาโผล่ที่ออฟฟิศครับตอนนี้เราก็ไม่อยู่คนเดียวครับอยู่กับ น้องโจน่า นี่ครับ ไม่ได้เจอน้องโจน่านานมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วงโควิดหรือว่ามันมีเรียนอยู่ไหมหรือว่าปิดเทอม
ตอนเนี้ยคือที่โมเขาจะมีงานโปรเจกต์แบบทำหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้มันก็โดนเลื่อนหมดเลยไม่มีใครรู้ว่าเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่
ก็คือรออย่างเดียว
รออย่างเดียว
ทำอะไรไม่ได้ คุยอย่างเงี้ยคุยอะไรเนี่ยจะคุยอะไรเนี่ยห่างกันอย่างนี้คุยอะไรกัน
<laughs> ก็ ผมไม่แผนเลยมาดูนี่ถ้าเกิดเราเอาแบบกระจกอันเนี้ยมาตั้งได้ เราก็สามารถเห็นตัวผมแล้วก็ตัวพี่ได้ในทีเดียว
ยังไงวะ
แล้วผมก็จะเห็นพี่อยู่อีกฝั่งนู่น
ก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เป็นวันเกิดของโจน่าและพี่แบงค์เน่
แบงค์ครับ เย้ตบมือ
มีหมวกนะครับมีหมวกอยู่นี่เค้กอันนี้ของพี่แบงค์น่ารักมากเลย
อุ้ย
อันนี้คือมาถึงกี่วันแล้วครับเนี่ยอันนี้
มาถึงสดๆนะสดๆสด
อ๋อเพิ่งถึงเลยใช่ไหมอ๋อเนี่ยจริงๆมันหายไป2ชิ้นแล้วพี่ว่า
ๆอ้าว ก่อน คอนเพิ่งมาเลย
ของขวัญสุดพิเศษของเรานะครับผมก็คือซูชิยักษ์อันนี้นี่เองนะครับผมที่เราจัดเตรียมมาให้แต่เนื่องจาก
อ๋อนี่วาซาบิ เห็นแล้ว
<laughs> มีวาซาบิด้วยไงเราเชื่อว่าเขาจะต้องชอบอย่างแน่นอนกับซูชิหน้าไข่หวานอะโวคาโดอันนี้แซลมอน
ใช่ แน่นอนซูชิ แซลมอน
อันนี้ช็อกโกแลต
สาหร่ายสาหร่าย
อ๋อสาหร่าย
นานๆก็อาจจะมา
รวยหล่อล่ำกล้ามโตก็ตอนนี้นะครับทั้งโจน่าแล้วก็พี่แบงค์เนี่ยก็กำลังรออยู่ทางนู้นนะครับซึ่งก็น่าจะยังไม่รู้นะครับว่าเรามาแอบเตรียมอะไรกันนะครับ
24แล้วนะครับพี่แบงค์
เหยียดก่อน
ใช่ไหม
อะไร
ไอ้แม่ พอแล้ว
พอครับ
สุขสันต์วันเกิดโจน่าครับ
แล้วก็พี่แบงค์ด้วยครับผมไม่รู้พี่แบงค์เกิดเดือนนี้
เดือนนี้ ปีที่แล้วก็อยู่ด้วยกัน
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แบงค์กับพี่โจน่า
เย้ครับเราจะเริ่มยังไงกับมันเนี่ยจะกินเลยไหม แล้วผมต้องเริ่มยังไงเนี่ย
สวัสดีครับเราจะเริ่มรีวิวสิ่งอะไร
ไม่ใช่สินค้าของขวัญ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าของ ก็จะมาดูนะว่าของขวัญในวันนี้คืออะไร เดี๋ยวมา
อ๋อ ก็มาดูกันเถอะครับว่าของขวัญวันนี้คืออะไร จะเอาของเล็กๆก่อนนะครับทุกคน อะไรเนี่ย ทำอะไร
Happy birthday
What the hell is going on?
Girl, I'm waiting on you. I'm waiting on you. Come on and let me sneak you And have a celebration, a celebration.
อันนี้ซ้อมกันนานไหมครับ
นานมาก2 วันสักพักเลย สักพักใหญ่เลย
ปล่อยให้รีวิวนี่คือกิมมิคใช่ไหมดึงความสนใจผม
ได้รับความสุขไหม เราให้ความสุขนะเมื่อกี้
ความสุขแล้วก็สำหรับวันเกิดนะครับผมทางพี่แบงค์แล้วก็โจน่ามีแค่นี้ครับผมพวกเรานะครับที่เหลือไม่มาวันนี้ก็มีอะไรอยากให้ทุกคนมาดูครับผม
Happy Birthday นะครับ พี่แบงค์พี่โจน่านะครับ ก็ขอให้ปีนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองหวังไว้นะครับผมขอให้มีงานปังๆนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะฮะ ก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับผมก็ ถึงแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวเลขนะครับ แต่ก็ทำอะไรพวกพี่ผมสองคนนี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข ก็ คำอวยพรอื่นๆเดี๋ยวอองลีทักไปหลังไมค์แล้วกัน เอ้ยทักไปหลังกล้องแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับอองลี
อวยพรวันเกิดนะครับโจน่ากับแบงค์นะครับผมก็วันเกิดปีนี้ขอให้ทั้งสองคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมก็ขอให้น้องๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับผมไงก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับผมก็เป็นเด็กดีของ พี่ๆพ่อแม่ทุกๆคนนะครับผม ก็ ผมไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆน้องสองคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักอยู่แล้วนะครับผมไงก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ Happy Birthday ครับ
ต้องมีหนวด
อะไรนะพี่วันนี้พี่แบงค์เกิด พี่โจน่าด้วย นี่ผมก็ต้อง Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดทั้งคู่เลยครับ ทั้งพี่แบงค์แล้วก็พี่โจน่า ผมขอให้วันเกิดปีนี้ของพี่ๆทั้งสองเนี่ยมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงฟิตปึงปังดึงดังทุกเช้า มีความสุขมากๆนะครับพี่ผมอยู่ข้างพี่เสมอผมอยู่ข้างพี่ในใจพี่เสมอไอ้ยา
มาเหนือจัด
โอเคครับ Happy Birthday นะครับพี่แบงค์และพี่โจน่านะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ สภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ้นต่อโควิด -19 นะครับ แล้วหลังโควิด -19 หายนะครับ ไว้เจอนะครับพี่ๆบาย
อ้าวมันไม่อวยพรตรงนี้
Happy Birthday ครับ พี่โจน่ากับพี่แบงค์ก็วันเกิดปีนี้นะครับ อยากให้พี่โจน่ากับพี่แบงค์มีความสุขมากๆนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นพี่ที่ดีแบบนี้ตลอดไป หล่อๆรวยๆนะจ๊ะ รักพี่โจน่าพี่แบงค์นะครับมีความสุขมากๆนะครับ แต่ไม่มีของขวัญนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขอติดรถแบบนี้เป็นเรื่อยนะครับบ๊ายบาย รักนะจ๊ะ
เรื่องบ๊ายบายครับ I love you เฮ้ยจัดเลย
Happy Birthday ครับ
Happy Birthday ครับพี่แบงค์กับพี่โจน่าครับ
ครับผมก็ขอให้พี่แบงค์กับโจน่าเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับกับอายุใหม่นะครับผมใช้ได้กว่าเดิมแน่นอนครับผม
ครับผมก็ ขอให้มีความสุขนะครับในทุกๆวันไม่ใช่แค่วันเกิดครับ แล้วก็ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ ทุกคนยังหนุ่มๆเด็กๆ แล้วก็ นั่นแหละ
Happy Birthday
เย่ ใช่ไหมโชกุน
เออใช่จะถามเลย
ครับ
ครับผม ครับก็ วันนี้สุขสันต์วันเกิดพี่แบงค์แล้วก็โจน่าครับขอให้มีความสุขมากๆครับผม ก็คิดถึงครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย ก็ มีความสุขมากๆนะครับไว้เจอกันครับ
ต่อยด้วย ก็ขอบคุณสำหรับของขวัญแล้วก็คลิปดีๆที่ทำมาให้ผมกับโจน่าครับ ก็
มีที่ยุ่งยากนิดนึง
ใช่ใช่
แต่ก็มันก็ทำให้เรารู้สึกดีที่เรายังมีทุกคนอยู่ในชีวิตนะครับทุกคน
ครับผมครับเย้ ก็ขอบคุณสำหรับพลาสติกดีๆ
นี่ก็ใส่หมวก
อ๋อ ก็ขอบคุณสำหรับของขวัญ
อันนี้เสือ
เซตอาหารไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดไก่ทอด ขอบคุณสำหรับอาหารทั้งหลายแล้วก็ของขวัญครับ ก็ขอตัวไปกินก่อนครับ
ไปกินกันเถอะทุกคน
ไปครับเจอกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กินแล้วช้อนกลางล้างมือครับ นี่ไงนี่ไง
โอเคครับ แล้วก็ นี่ผมเล็งไว้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ทำไมกิมจีไม่ใช่อเมริกันกิมจีใช่ปะ
ก่อนเจ้าตัวเจ้างาน
เห็นไหมตรงเป๊ะเลย